สวัสดีค่ะ ดาราก๊อสซิปมาแล้วค่ะ ก้อย รัชวินรีวิวชีวิตดีๆติดภูเก็ต ก้อยรีวิวชีวิตสุขแบบเรียบง่ายที่ภูเก็ต ก้อย รัชวิน วงศ์วิริยะได้เขียนข้อความรีวิวการย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต และได้คลอดน้องทะเลมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์และอบอุ่น บันทึกความประทับใจ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยความภาคภูมิใจของแม่ โดยก้อยเล่าความในใจว่าปี 2021 ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ มีลูกมาเติมเต็มชีวิตครอบครัวให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น จาก 2 กลายเป็น 3 พี่ตูนกับก้อยกลายเป็นพ่อกับแม่ และย้ายมาอยู่ที่ภูเก็ตเร็วกว่าที่คิดไว้ ตอนแรกวางแผนกันว่าเลี้ยงลูกที่กรุงเทพสักปี แล้วค่อยย้ายมา แต่คิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตช่วงย้ายมาแรกๆใช้ชีวิตกันแค่2คน 2 คนจริงๆ ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ได้เห็นพี่ตูนเป็นพ่อบ้านครั้งแรก พี่ตูนทำแซนด์วิชให้ก้อยกินตอนเช้าและล้างจาน ส่วนก้อยซักผ้า ทำงานบ้านกันเองทั้งๆที่ไม่เคยทำมาก่อน แต่กลับเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขและสงบที่สุดค่ะ การเปลี่ยนมาคลอดที่ภูเก็ตจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ตัดสินใจยากพอสมควรสำหรับก้อย แต่คนที่ทำทุกอย่างง่ายขึ้นคือทะเล หนูทำให้แม่คลอดวิธีธรรมชาติได้สำเร็จอย่างที่ตั้งใจ ตั้งแต่มีลูกเป้าหมายในชีวิตของก้อยเปลี่ยนไป ความทะเยอทะยานบางอย่างถูกลดทอนลง อยากให้เวลาทั้งหมดกับการเลี้ยงลูก มีความสุขกับการได้เห็นรอยยิ้มของเขาในทุกๆวัน พบความสุขที่เรียบง่ายแต่ยิ่งใหญ่ จริงและบริสุทธิ์อธิบายเป็นคำพูดยากแต่คิดว่าคนเป็นพ่อแม่ทุกคนคงเข้าใจค่ะ กล่าวโดยสรุปปี 2021 เป็นปีที่ผ่านไปเร็วมาก รู้สึกว่าตัวเองมีวุฒิภาวะทางอารมณ์มากขึ้น นิ่งขึ้น อาจเพราะความเป็นแม่ทำให้ไม่มีเวลามาเครียดกับเรื่องบางเรื่องได้นาน อะไรที่รบกวนจิตใจต้องรีบวางให้เร็วที่สุด เพราะไม่อยากให้อารมณ์ขุ่นมัวของเราส่งไปที่ลูก ขอบคุณตัวเองที่ทำได้ และทะเลก็เกิดมาเป็นเด็กอารมณ์ดี เลี้ยงง่าย แม่กับพ่อโชคดีเหลือเกินค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณครอบครัวผู้ใหญ่ที่เมตตา พี่ๆเพื่อนๆและทุกๆคนที่เอ็นดูน้องทะเล แม่ดีใจมากๆที่ทะเลเกิดมาเป็นที่รักของคนรอบข้าง ขอส่งความรักและความปรารถนาดีนี้กลับไปให้ทุกคนในปีใหม่นี้ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายใจ และขอให้เจอความสุขที่เพียงพอและพอดีนะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนค่ะ Happy New Year ด้วยรักจากก้อยตูนทะเลค่ะ ขอขอบคุณที่มาจาก Instagram รัชวินวงศ์และแหล่งข่าวจากสยามสตรีทค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ